สวัสดีตอนเช้าๆจ้าเพื่อนๆ วันนี้แม่น้องทามพามาเก็บชะอมจ้า นี่ชะอมของเรา ยอดใหญ่ๆอวบๆพร้อมเก็บแล้วจ้า อันนี้ต้นอายุ 2 เดือนนะคะ แม่น้องทามเริ่มเก็บขายตั้งแต่อายุประมาณเดือนกว่าๆจ้ะก็เริ่มทยอย ตัดยอดขายนะคะ ถ้าอมนี้ยิ่งตัดยิ่งแตกนะคะแม่น้องทาม ตัดแล้วเขาก็จะแตกออกมาเรื่อยๆนะคะเห็นไหม แตกตามกิ่งตามตุ้มตาออกมาเรื่อยๆนะคะ วิธีการตัดนะคะเราก็ตัดเลย ตรงข้อเนี่ยตรงนี้นะคะเลยขึ้นมานิดนึงนะคะ เนี่ยตัดตรงนี้เขาก็จะแตกยอดออกมาตรงนี้นะคะเนี่ย แตกยอดออกมานะคะ นี่ชะอมยิ่งตัดยิ่งแตกจ้า เนี่ยแม่น้องทามพาดูยอดกันนะคะ ยอดอวบๆสวยๆค่ะ อันนี้ตัดส่งตลาดแต่เช้าค่ะวันนี้แม่ค้าสั่งไว้ แม่ค้าสั่งไว้ออเดอร์นะคะมีทุกวันจันทร์อาทิตย์ละ 2-3 ครั้งค่ะ อันนี้ยอดก็ออกไม่ทันลูกค้าแล้วค่ะ นี่เวลาเราตัดนะคะเนี่ยเห็นไหม เขาก็จะแตกออกมาตรงนี้นะคะนี่ยอดเขา ประมาณ 3-4 วัน ยอดเขาก็จะใหญ่ ยอดเขาจะใหญ่ประมาณนี้นะคะเราก็จะได้เก็บ นี่ค่ะ ชะอมยังไม่ได้มาตัดหญ้าเลยจ้ะรู้สึกว่าหญ้าจะขึ้นรกเพราะว่าฝนตกบ่อยนะคะ แต่ยอดใหญ่ๆอวบๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้แม่น้องทามเอาขี้หมูมาใส่นะคะเมื่อวานนี้ ใส่ยังไม่เสร็จเลย ชะอมนี่เขาจะชอบแบบ เค็มๆหน่อยนะคะ พวกขี้ไก่แล้วก็ขี้หมูเนี่ยค่ะเขาชอบนะคะ เขาจะทำให้เขาแตกยอดดียอดใหญ่ยอดอวบนะคะขี้ไก่กับขี้หมูนะคะ เช้านี้ใบเขาจะหุบนะคะ ถ้าเรามาแต่เช้า สายๆหน่อย สายๆหน่อยถ้าเขาโดนแดด ถ้าใบเขาโดนแดดโดนอะไรใบเขาก็จะเริ่มกางออกแบบนี้นะคะ เนี่ยเช้าๆแบบนี้เขาจะหุบอย่างนี้อยู่ ใบเขาจะหุบนะคะเนี่ยเห็นไหม เหมือนกับมายาลาบนะคะเห็นไหม พอเราไปโดนใบเขาจะหุบนะคะอันนี้เช้าๆช่วงเช้าๆช่วงเย็นๆนะคะใบเขาจะเริ่มหุบเข้า พอสายพอเริ่มโดนแดดโดนอะไร ใบเขาก็จะกางออกนะคะ นี่จ้ะ กำจัดวัชพืชบ่อยๆนะคะ ช่วงที่เขาเล็กๆเนี่ยแม่น้องทามจะมาตัดหญ้าค่ะ วันนี้หลังจากที่เก็บออกนะคะ เก็บชะอมออกแล้วแม่น้องทามก็จะมาตัดหญ้าให้เขานะคะ ตัดหญ้าแล้วก็ใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยให้เขานะคะ ปุ๋ยเคมีแม่น้องทามไม่ค่อยใส่นะคะ ไม่ค่อยเน้น จะเน้นเป็นพวกปุ๋ยคอกมากกว่าค่ะ จะมีขี้ไก่กับขี้หมูนะคะ แม่น้องทามจะใส่แค่2อย่างนี้ ขี้วัวแม่น้องทามไม่ค่อยใส่นะคะ เพราะว่ามันใส่แล้วดูยอดเขาไม่ค่อยใหญ่เท่าขี้ไก่กับขี้หมูนะคะ เนี่ยรู้สึกว่าเขาจะชอบขี้ไก่กับขี้หมูมากกว่านะคะ นะคะ ยังไงก็เพื่อนๆก็ไปทดลองใช้ที่สวนดูนะคะ มีเพื่อนๆหลายๆคนทักเข้ามาถามว่าทำไมยอดชะอมมันดูเล็กจังเลย บางทีเราใส่ เนี่ยเราใส่ทางต้นทางดินยังไม่พอนะคะ เราก็ต้องเพิ่ม ปุ๋ยเพิ่มสารอาหารทางใบให้เขาด้วยนะคะ อย่างน้อยก็อาทิตย์ละครั้ง สารอาหารทางใบแม่น้องทามก็จะใส่เป็นพวก ปุ๋ยเกล็ดค่ะ ปุ๋ยเกล็ดพวกฮอร์โมนเขียวอย่างนี้นะคะ แล้วก็เพิ่ม น้ำซาวข้าวให้เขาด้วย ว่าน้ำซาวข้าวมีวิตามินเยอะนะคะ มันช่วยให้เขายอดเขาใหญ่นะคะ มีน้ำซาวข้าวมี น้ำส้มควันไม้นะคะ สลับกันไป พวกน้ำส้มควันไม้ไล่แมลงนะคะ เนี่ยค่ะ พวกที่ไม่มีสารเคมีนะคะ แม่น้องทามจะไม่เน้นสารเคมี ถ้าใช้เคมีเยอะจะทำให้ยอดชะอมของเราไม่ค่อยแตกนะคะ ไม่ค่อยแตกยอดนะคะ จะเน้นเป็นพวก ชีวภาพ พวกนี่แหละค่ะ พวกปุ๋ยคอกอย่างนี้นะคะ จ้ะ ค่ะ เดี๋ยววันหลังจะมาอัปเดตให้ดูกันนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามแม่น้องทามด้วยนะคะ